คำเตือนอาจมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูแต่ถ้าดูได้กรุณาไปลากผู้ปกครองมานั่งดูด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้าทุกคนพบกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เดี๋ยววันนี้พี่วันจะพาไปดูอะไรที่สวยๆแล้วก็อลังการอลังการที่เขาเต้นอย่างเงี้ยตึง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 แล้วก็หน้าเป็นแบบเนี้ยฮมาฮอปฮมาฮอปฮมาฮอป เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูแบบอะไรที่สวยๆอลังการอลังการจริงๆที่พัทยาค่ะเป็นอาชีพหนึ่งที่ใฝ่ฝันที่เคยคิดอยากจะทำด้วยเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับไปแต่งตัวก่อนนะแล้วก็ไปพบกันที่ นู่นเลยดีกว่าค่ะ ทำไมเสียงมันอู้วะ
ปังมากเลยอ่ะ
มาสมัครงานวันนี้ค่ะ
โอ้ยเขาบอกว่าส่วนสูงไม่ผ่าน
วันนี้นะทุกคนเรามาถึงที่นี่เราได้รอบ1 ทุ่มนะ อันนี้ก็คือเป็นการโชว์ของวันนี้ก็มีโชว์แบบมาเลเซีย อินเดียและอันนี้ล่ะ
อาอาระเบีย
อาระเบียภาษาอังกฤษเราไม่ค่อยกระฉับกระเฉงนะเดี๋ยวค่อยไปเปิดแล้วเดี๋ยวใส่ทับข้างบนให้เนาะ
<laughs> อันนี้ต้องจองตั๋วไหมคะ
ให้นี่เดี๋ยวเราไปจองตั๋วกันไป
จองบัตรแล้วค่ะพอดีว่ามีคุณแม่ที่นี่จองให้ค่ะชื่อว่าแม่บอยค่ะ
นี่นะเรากำลังจองไหนเราได้ที่นั่งตรงไหนก็ค่อนข้างที่จะใกล้เลยนะ
อ๋ออันนี้คือเวที ใช่ก็แถวที่4 1 2 3 4
โอ้โหเราได้ที่นั่งดีมากเลยนะ
ขอบคุณแม่บอยด้วยนะคะไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง
ไป
ตอนนี้เราอยู่กันในโรงละครแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บแบบว่า เล็กๆน้อยๆไปฝากนะคะเราขออนุญาตทางแม่บอยแล้วแล้วก็แม่บอยก็คุยกับทางทีมงานให้แล้วนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะอะไรอย่างนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
May the stars let up smiles clear.
สวยมา
สวยจริง
ก ประทับใจมาก
จบเร็วไปหน่อยเนาะชั่วโมงนึงเนี่ย
จบชั่วโมงหนึ่งพอดีตามที่เขากำหนดอะไรเงี้ยสวยมากประทับใจเวอร์พอออกมาจากข้างนอกนะคะ จากในโรง
ออกมาจากข้างใน
เราออกมาจากข้างในนะคะ ออกมาจากข้างในโรงละครนะคะ เดี๋ยวพี่ๆนางโชว์เขาก็จะมายืนให้ถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้นะคะ
เร็ว
นี่เลย อันนี้เป็นบรรยากาศของลานถ่ายรูปนะคะสำหรับที่ใครอยากถ่ายรูปกับพี่ๆนางโชว์นะคะเขาก็จะยืนให้ถ่ายรูปตรงนี้นะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราให้คนน้อยนิดนึงเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันตอนนี้โอ้โหคนเยอะมาก
อะไรเงี้ย ใช่ใช่ คนเยอะมากตอนนี้
นี่ครับนี่คือบรรยากาศพี่ๆนะ
ถ่ายเลยถ่ายได้เลย
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
สำหรับวันนี้นะคะ ผู้สนับสนุนนะคะ ที่จองบัตรให้จองที่นั่งให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ต้องขอขอบคุณแม่บอยคนนี้เลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดีเลยค่ะยินดีค่ะหลานรักของป้า
ใช่วันนี้นะคะแบบว่าอาคาซาโชว์คือแบบว่าปลื้มมากสนุกมากอลังการมากถูกใจมากไม่ได้อยู่มานานมากแล้วก็อีกคนนึงตอนที่แบบว่าตอนที่อยู่ในโรงนะช่วงตีกลองเพลง
เป็นไงอลังมะ ไม่ได้ดูมานาน เกาหลี
เกาหลีคิด
เพลงเกาหลี
ถึงแม่มี่มาก
แม่เขาแม่
เดี๋ยวถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักแม่มี่เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าตรงนี้นะอะไรเงี้ยคือแบบ
เออ แม่มีหนึ่งในตำนานของอาคาซ่่า
ใช แบบช่วงนั้นตีกลองคือร้องน้ำตาไหลออกมาร้องไห้จริงๆลดมากอะไรอย่างนี้ต้องขอบคุณแม่พลอยมากเลยนะคะวันนี้
ยินดีมากยินดีมากหนูก็ขอบคุณหนูเช่นกันมาเยือนอาคาซ่าสนุก happy เนาะมันไม่ได้ดูนาน
คิดถึงมาก happy มากแม่สนุกมา
บ่ายเดี๋ยวก็เก็บชมบรรยากาศน้องๆแล้ว
ก
โอเคครับ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปรวมให้
ใช่
นี่พี่แบงค์
สำหรับ EP นี้นะคะ ก็มาดูโชว์สวยๆ ดูโชว์แบบสง่าสง่างามๆนะคะ ที่นี่ที่พัทยาเลยค่ะ ถ้าเกิดใครไปใครมาแวะมาชมได้เลยนะคะ ทุกคนแบบว่า ดีเลิศอลังการสวยมากนะคะแบบว่า
ต้องดูที่ไหนนะ
ปลื้มอ่ะต้องแบบถ้าเกิดมาจริงๆ ต้องมาที่นี่เลยนะคะ ที่
สวย
ฉันก็พูดอะไรสงง ไม่มีมารยาทเลยอีเบนพูดมาตอนเขาถ่ายคลิป
ไม่ได้อีเวนต์
ว่าไม่ได้ยังไงอ่ะ
เขาจะ
มีมารยาทเออ
นี่หนังหน้าคนไม่มีมารยาทนะคะ
แรงมากไม่ถูกใจตากล้อง โอเคค่ะ ไปเลยจ้า